อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมไม่ได้มา cast เกมหรือทำไกด์เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแถลงการ ใน channel เรานะครับว่าพอดีผมทำ เกม Maple Story 2 ใช่ไหมผมทำไกด์เกม Maple Story 2 ถึง patch level 40พอ patch 40 อ่ะ ผมทำไกด์เกม แล้วเสร็จปุ๊บ patch 50 มา ผมจะทำไกด์เกมต่อ แต่ผมไม่สามารถทำได้เนื่องจาก ID ของผมโดน ผู้ไม่หวังดีแฮ็กไปแล้วนะครับ บิน ID ผมบินไปแล้ว ก็คือผมอยากจะมาเตือนเพื่อนๆด้วยแหละว่า เพื่อนๆจะซื้อคือเกมเกาหลีอะบางทีมันต้องใช้บัตรประชาชนหรือใช้มือถือเกาหลี ในการยืนยันที่จะซื้อเกมถูกต้องไหมครับ แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆน่ะ ก็ต้องซื้อผ่านคนกลางที่สมัคร ID เกาหลีให้เพื่อนได้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อเกมเพื่อนๆต้องดูร้านที่เครดิตดีนิดนึงนะ พอดีผมไปโดนร้านที่เครดิตไม่ดีสักเท่าไหร่มาครับ คนที่ซื้อเกม ID เกม Maple กับผมในร้านนี้ก็โดนแฮ็กกันไปหลายคนนะครับ ผมจะไม่บอกชื่อจริงๆแล้วกันผมจะให้เพื่อนๆเดาเอา เป็นชื่อร้านมันจะเป็นร้านเกี่ยวกับ เวลาเพื่อนๆกินกาแฟอะไรเงี้ยเพื่อนๆต้องมีอะไรมาคนอ่ะเพื่อนๆก็เดาเองแล้วกันนะ กันโดนฟ้องกัน <laughs> เขาอาจจะมาฟ้องผมได้นะครับ ว่าผม discredit ร้านเขา นะครับ ก็มีอยู่ร้านเดียวแหละที่ชื่อเกี่ยวกับถ้วยกาแฟช้อนกาแฟ อุ้ยไม่ใช่ อะไรช้อนชาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็เดาเอาเองแล้วกันนะครับ ว่ามันคือร้านไหนก็ผมจะมาแถลงการด้วยว่า ID เกม Maple ผมบินแล้ว เพื่อนๆสามารถดูไกด์ในเกม Maple ผมได้ แค่ patch level 30 กับ 40 นะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเลเวล1ถึง40 เพื่อนๆอยากหาข้อมูลในการเล่นเกม ข้อมูลในการเก็บเวลทำ quest เพื่อนๆมาดูchannel ผมได้ครับ แต่เกินเลเวล 40 ไปแล้ว ผมจะไม่ทำไกด์ต่อแล้วนะครับ จะหยุดแค่นี้ครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องไปหาดูchannel ของ เกาหลีหรือฝรั่งหรือท่านอื่นๆที่ทำนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับ ก็จะมาเตือนแค่ว่า ไกด์หยุดทำแล้วทำถึงแค่ patch level 40 นะครับ แล้วก็ซื้อ ID จะซื้ออะไรก็ต้องหาร้านที่มีเครดิตนิดนึงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆครับ สวัสดีครับ